ขอเรียนเชิญพลเอก พิเชษฐ์สวัยจรอดีตแม่ทัพภาคที่สี่อดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการ ทหารบกนะครับ ลำดับต่อไปครับพลโทพนม บัตรประโคนประธานชมรม คน รักดีนะครับ ลำดับที่สี่นะครับ พลตรีด็อกเตอร์อัด สิงหัดจิตนะครับ สิงหัดสถิตนะครับขออภัยนะครับทหารบกที่สองศูนย์หนึ่งนครพนมนะครับ
บังคับการ
ครับท่านต่อไปครับ คุณสุริยะ ดีตะวันฉายประธานองค์กรทูตสันติภาพ ที่ปรึกษาพลตรีวิวัฒน์วิวันนะครับปฐมภาค แม่ทัพภาคที่สี่นะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับผบนพกภูธร จังหวัดนครพนมนะครับ ลำดับต่อไปคุณพร้อมพันธ์ กุลภาโฆษกวิทยุสทรเจ็ดที่นี่ศรีโคตบูรณ์ขอเรียนเชิญครับ สำหรับผู้ให้การสนับสนุนบริจาคครับเป็นลำดับต่อไป ท่านได้สนับสนุนเงินสดมาเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทครับ ชัยมาโยนะครับครูนครพนมนะครับมอบเงินรางวัลให้อีก สามพัน บาทนะครับ
นะครับสำนักงานประถมศึกษานครพนมเขตสอง
ครับขอกราบ
ท่านผอ.วัชโรจน์ชัยพิเดช ท่านประวิตรศรีสมยาผอ.ประวิตรศรีสมยานายกสมาคมครูจังหวัดนครพนม ท่าน อาจารย์สุริยะดีตะวันฉายประธานองค์กรทูตสันติภาพ ท่านพร้อมพันธ์กุลภา โฆษกสถานี วิทยุสทรเจ็ดรายการที่นี่ศรีโคตบูรณ์ ท่านผอ.คำลือบินศรีประธานชมรมครูอำเภอนาว่า ท่านสุริยาคสาวงศ์ผอ.สุริยาคสาวงศ์นะครับนายกสมาคมครูอำเภอศรีสงคราม คณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขตสอง ท่านผอ.ทูลศักดิ์ศรีลาศักดิ์ ผู้อำนวยการนายกสมาคมครูจังหวัดอำเภอโพนสวรรค์ ท่านผอ.อนันต์พิมพ์ภักดี ประธานชมรมครูอำเภอบ้านแพง ท่านผอ.ขวัญพลแก่นเท้า ประธานชมรมครูอำเภอนาทม ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนทุกโรงเรียน ทั้งหกอำเภอนะครับ บุคลากรทางการศึกษา ในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตสองทุกท่าน ท่านหัวหน้าส่วนราชการของอำเภอนาว่า และก็ลูกหลาน นักกีฬาของเขตการศึกษาสอง ที่รักและเคารพทุกท่าน ท่านที่เคารพครับวันนี้ นับเป็นเกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับที่ กระผมได้รับเกียรติจากทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตสอง ได้ให้เกียรติผมมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันนี้ จากที่ได้ฟังการกล่าวรายงานของท่านประธานจัดงาน การจัดงานในครั้งนี้นะครับ ผมต้องขอแสดงความชื่นชมยินดี กับความตั้งใจ อันสูงส่งของท่านผู้บริหารสถานศึกษาท่าน
กรทางการศึกษาทุก
ที่ตั้งใจและมีเจตนารมณ์อันแน่วแน่ที่จะจัดกิจกรรมเพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อเยาวชนของหกอำเภอของพวกเรา
นำเอาความรู้ความสามารถทักษะต่างๆที่ได้เรียนรู้มาที่ได้รับการฝึกสอนจากครูบาอาจารย์
ณสนามประลองแห่งนี้ การจัดการแข่งขันกีฬานี่ จะนำไปสู่การสร้างหลายสิ่งหลายอย่าง ของประเทศชาติหนึ่งละพัฒนาบุคลากรของประเทศชาติให้เป็นบุคลากรที่มีคุณ
ลูกหลานของพวกเราได้มี
มนุษยสัมพันธ์ที่ดี ได้มาพบปะ พรรคพวกเพื่อนฝูงในอดีตอาจจะมีเพื่อนเฉพาะในโรงเรียนด้านทักษะทางด้านการกีฬา
เลิศทาง ใน
เพราะทุกวันนี้ท่านที่เคารพทั้งหลายท่านผู้อำนวยการท่านครูบาอาจารย์และบุคลากรทางการศึกษาคงจะทราบว่า อาชีพการเป็นนักกีฬานั้นเป็นอาชีพที่ไม่เฉพาะมีเกียรติเหมือนสมัยก่อนแล้ว นอกจากมีเกียรติแล้วยังสามารถสร้างรายได้สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตตนเองและครอบครัว นะครับชื่อเสียงเกียรติยศตนเองและครอบครัว ดังกับลูกหลานนครพนมเราหลายท่านหลายคนได้มีโอกาสไปเป็นนักกีฬาระดับเขตระดับชาติและระดับโลกในที่ผ่านๆมา ฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมยินดีที่ท่านจัดกิจกรรมนี้ขึ้น และที่สำคัญที่สุดสุดท้ายที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ประเทศชาติเราต้องการมากที่สุดก็คือ การสร้างให้ลูกหลานของพวกเราทั้งหกอำเภอนี่ เป็นคนที่มีน้ำใจเป็นนักกีฬา การเป็นน้ำใจการเป็นผู้มีน้ำใจนักกีฬาก็คือการรู้แพ้รู้ชนะรู้จักการให้อภัยซึ่งกันและกัน เพราะประเทศไทยของพวกเราที่ผ่านมามีปัญหาวุ่นวายแตกแยกทะเลาะเบาะแว้งกันก็เพราะคนไทยเราบางส่วนหรือส่วนใหญ่ยังขาดความมีน้ำใจเป็นนักกีฬาคือไม่รู้จักแพ้ไม่รู้จักชนะ ทุกสิ่งทุกอย่างฉันต้องชนะอย่างเดียว
กิจกรรมตรงนี้
จะช่วยหล่อหลอมจิตใจของลูกหลานของพวกเราได้พัฒนาจิตใจของลูกหลานของพวกเราในสนามการแข่งขันให้รู้จัก คำว่าแพ้
รู้จักคำว่าชนะ
นะครับไม่มีการให้ใดๆที่ยิ่งใหญ่เท่ากับการให้อภัยฉะนั้นวันนี้ผมต้องขอแสดงความชื่นชมยินดีนะครับที่ท่านทั้งหลายได้ทำในสิ่งที่น่าเชิดชูและน่ายกย่องเป็นอย่างยิ่ง ผมต้องขอใช้เวลาโอกาสนี้กราบขอบคุณ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งหลายทั้งปวงโดยเฉพาะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครพนมประถมศึกษานครพนมเขตสองโดยการนำของท่าน วัชโรจน์ชัยพิเดช ขอบคุณผู้บริหารโรงเรียน
หลานของพวกเรา
ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุน ทุกท่านที่ทาง พิธีกรได้เอ่ยนามและที่สวนปาล์มขอถือโอกาสนี้ต้อนรับคณะท่านผู้บริหารคณะครูบาอาจารย์บุคลากรทางการศึกษาและลูกๆหลานๆนักกีฬาจากทั้ง
หนึ่งอยู่ เขต
ห้าอำเภอที่ยกเว้นนาว่านะครับนาว่าไม่ต้องต้อนรับแล้วนะครับทั้งห้าอำเภอที่กรุณาให้เกียรติอำเภอนาว่าของพวกเรามาจัดการแข่งขันกีฬา ในที่ตรงนี้ และสุดท้าย ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนท่านที่รักเราทั้งหลาย ขอให้การแข่งขันกีฬาในครั้งนี้
เอาไว้ทุกประการ
บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตสองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ บัดนี้ครับสวัสดีครับ
ครับขอกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีนะครับท่านสุภชัยโพสุ อดีต รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับท่านก็กำลังจะลั่นของชัยนะครับและก็ ปล่อยลูกโป่ง ขอขอบคุณขอขอบพระคุณท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่ให้เกียรติ กับการจัดแข่งขันกีฬาในครั้งนี้นะครับ นะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับประธานในพิธีของเราครับขอบคุณครับ ตอนนี้ทำพิธีปล่อยลูกโป่งนะครับป้ายมหกรรมการแข่งขันกีฬานักเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กำลังจะเริ่มขึ้นณบัดนี้ ปรบมือดังๆครับนาว่าเกมนะครับกำลังจะเริ่มขึ้นครับ ทั้งหมด ซ้ายหัน ลำดับต่อไป
นครพนม เป็นบุตรของนายสาคร นางเมตตา แสนเมืองชิน สิบเอกธนากรเป็นบุตรคนสุดท้องจากจำนวนพี่น้องสามคน ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปี ขณะนี้นะคะ
ขณะนี้
นักกีฬาถือคบเพลิงกำลัง
หอไฟเพื่อที่จะนำไปจุดที่กระดาษคบเพลิงนะครับกับท่านประธาน
เอา
นะครับกับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตสองนะครับจุดแล้วนะครับปรบมือดังๆครับปรบมือไปเรื่อยๆครับ
ประวัติการศึกษา สิบเอกธนากรเข้าศึกษาระดับชั้นอนุบาลจนจบชั้นมัธยมศึกษา
เอกธนากรนะครับ นี่แหละครับจากนักเรียนประถมศึกษาบ้านนอกของเรานะครับก็มีโอกาสนะครับได้เข้ารับราชการเป็นสิบเอกแล้วนะครับ สิบเอกธนากรได้รับเงินเดือนจากโครงการสปอร์ตฮีโร่ของการกีฬาแห่งประเทศไทยตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับจนถึง
วิทยาทิพย์ทองเกิดเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหนึ่ง ในการศึกษาท่านจบสถาบันพละศึกษา วิทยาลัยพละศึกษามหาสารคาม คือเป็นนักกีฬาฟุตบอลวิทยาลัยพละศึกษา มหาสารคาม เป็นนักกีฬา วี ไอ พี ของจังหวัดนครพนม นักวิ่งรักสุขภาพจักรยานมาราธอน ปั่นจักรยานแข่งจักรยานเพื่อสุขภาพ ได้รับรางวัลถ้วย เหรียญทองเกียรติบัตร หลากหลายปั่นขึ้นภูทับเบิก จังหวัดเพชรบูรณ์ ปั่นขึ้นดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่